ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับในรายการ BGM เอ้ย BGK เอ้ย ถูกแล้ว แห่วันนี้เราก็จะมาอยู่ในโปรเจกต์ ชีวิตจริงกับละคร เอ้ปรบมือปรบมือ ใช้ได้นะฮะ ตอนนี้อยู่กับคุณกาน่าโอเค ไปดูกันเลย เย้ ทำอะไรอ่ะเฮ้ย <laughs> นี่คือการยิงปืนในละคร ทำไมมันยิงไม่โดนวะ อะ ได้อยู่นิ่งๆนะเนี่ย ทำไมยืนไม่โดนวะ มันทำอะไรอ่ะ
แหะกระจอกมาก
เฮ้ย และนี่คือฉากเลิฟซีนในละคร
ฉันนะฉันอะ
ฉันก็รักเธอนะมด กูข่าวเสียตัวเอง
เดี๋ยวมึงไปตัดฉากหลังออกก็ได้
ไปเล่นน้ำกัน เย
เฮ้ยเฮ้ย้เฮ้ยไปด้วยไปด้วยเย้
เย้
โอ้โห เล่นโอ้
เย้ เย้
เฮ้ยเล่นบาซูก้า
เล่นบาตูก้ากัน
วู้ โอ้ยสนุก บังคับได้ด้วย วู้
นี่คือการตื่นนอนในละคร ณ เวลา 6 นาฬิกา นี่ลูก ตื่นแล้วใช่ไหม ดีมาก ไปอาบน้ำแล้วก็กินข้าวให้เรียบร้อยนะ ณ เวลา 7:30 น.นี่ลูกลูก ตื่นได้แล้วนะ นี่มันเวลาสายแล้วเนี่ย ไปเรียนของเขาเร็ว
เดี๋ยวแป๊บนึงดิแม่ โอ้กูจะบุกข้าวไป
ก็ได้ ตามมาแล้วกัน ณ เวลา 7:30 น.นี่ลูกลูก ตื่นได้แล้วนะ ต้องไปโรงเรียนอีกนะ
<laughs>
<laughs>